เอายัง อันนี้เป็นกล่องของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะ แล้วก็ แล้วก็ กล่องมันเนี่ยดับมีปัญหานะครับ อยากจะบอกว่ากล่องของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยรถใครที่มีกล่องดับกล่องหลับ หรือกล่องมีปัญหา remap ไม่จบอะไรเนี่ย ก็สามารถมาหาผมได้นะ ผมสามารถทำให้มันฟื้นคืนชีพติดกลับมาเหมือนเดิมได้ นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย บางทีก็ ค่าทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ พันห้าถึงสองพัน นะ ประมาณนี้แหละ เออ ถ้าใครมี PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กล่องหลับ กล่อง error อะไรเนี่ย สามารถส่งมาทำได้ ส่วนรถกล่องไอเดือนเนี่ยก็เป็นกล่องของคันนี้ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูสดๆเลยว่า มันจะ หมู่หรือจะ มาดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง มาดู engine เครื่องหน้าไมค์นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะ โอเค ทุกอย่างหายเป็นปกติดี ข้อมูลทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกัน โอเคนะครับ สบายใจได้ เดี๋ยวเร่งเบาๆให้ดูแล้วกัน ไอ้กล่องคันนี้เนี่ยคือ remap มาแล้ว แล้วก็แก้ไฟล์ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าหลับปลุกได้ กล่องมีปัญหาผ่าใหม่ได้ทุกอย่างกล่องจะไม่เสียนะครับ คือใครมีปัญหาเรื่องกล่องพัง PCX ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเนี่ย มาหาผมได้เลยนะครับ ผมจบงานให้ได้ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องของ remap ให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน ครับ ตามนี้เลย